สองสิงหาพศอะไร
สองห้าห้าห้า
สองห้าห้าห้านะคะ ว่า
วันแม่ค่ะ
ค่ะวันแม่ค่ะมาสถานทูตค่ะเป็นบ้านท่านทูตนะคะมากับเพื่อนๆค่ะอันนี้เพื่อนร่วมโลกค่ะอันนี้ก็เพื่อนร่วมโลกค่ะรสชาติค่ะ ถ้าไม่มีไอ้นี่นะคะก้างก็ไม่ได้กินค่ะ หลงค่ะหลงค่ะ มีมีใครมาช่วยหลายคนเลยค่ะแต่ก็ไม่ถึงสักทีค่ะ
เพราะเพราะอะไรคะ
เพราะว่า
เพราะอะไรคะ
โง่ค่ะ
ใช่เหรอคะ
โง่งงวยค่ะโง่ค่ะสวยแต่
ใช่เหรอคะ
สวยแต่เออค่ะ
ที่แต่ว่าตึกนี้สวยเนาะ
ไหน
หุยตรงนั้นตรงนั้นสวยจังเลยข้างบนนั่นดูดิ มีบ้านข้างบนด้วยอ่ะสลังเฮโยดิสลังเฮโย
ไงอ่ะ
อ่า อ่าใช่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 
จะเปีย
น่ารักจังเลย
คุยไม่คุยเหรออ่ะคุยถ่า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 ย
ถ่ายอะไรกันอีกเนี่ย
คุยไปเลย
โอ้เรามาถึงกรุงมอสโควแล้วเนี่ยแต่เรายังไม่
ดาวสวยกว่าเรา
ถึงเลย
โอ้พี่ มันคนละตัว
ไม่อยากอยู่ใกล้ดาวดาวสวยกว่า
วันนี้วันปล่อยผี อยากไปเตะจังเลยอยากไปเอาเอา
อ้าว
สวยจังเลย พี่หนูอยากถ่ายคู่รถคันนี้ถ่ายคู่ให้หน่อยสิ
ถ่ายอะไรถ่ายรูปไม่ถ่ายอะไร
ถ่ายรูปคู่กับรถจะสวยๆนะ